ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะครับผมมาอยู่ในโชว์แมตช์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะทั้งฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นสโตเชียแมกโนเลียนั่นเองนะครับผมและทางฝั่งขวาฮะก็จะเป็นแบรนด์เกตฮะเด็กออฟฟิศนะครับผมผู้คำบรรยายฮะผมฟิจิตฟูรี่ดีครับผม
และผมฟิจิตเพอร์ซินิกครับผม
ครับก็มาดูกันฮะว่าในแมตช์นี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะครับผม เลือกไปก่อนไปหลังเรียบร้อยนะฮะทางฝั่งที่เป็นฝ่ายบุกก่อนนะครับผมจะเป็นทางฝั่งแมกโนเลียนั่นเองนะฮะ นี่ก็แลกกันสับกันไปนะครับผม ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อัพคลิปบ่อยมากนักฮะแต่จะทยอยเพิ่มเติมช่วงใหม่ๆฮะไม่ว่าจะเป็นแวนควิเชอร์หรือว่าจะเป็นอากาเวนนะครับผมก็สามารถดูในหน้าช็อตได้เลยนะครับผม โอเคครับมาเริ่มเกมครับผม จั่วหนึ่งใบฮะ ทางฝั่งแมกโนเลียฮะ แล้วคิดแป๊บเลยฮะ เหมือนทางเลือกเยอะฮะทิ้ง heal trigger ฮะ แล้ว ride มาฮะโซ่ตัวแห่งความเครียดแค้นฮะ soul blast 1จั่ว2ใบฮะ ทิ้ง2แต่ถ้าทิ้งออเดอร์ทิ้งใบเดียวพอแล้วผ่าน turn เลยครับผม
เข้า turn ทางฝั่งของออฟฟิศครับผม ทิ้งเป็น draw trigger ฮะ ride มาครับเป็นรูทิสครับผม ใช้ skill ของรูทิสก่อนครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard ฮะ search set order หนึ่งใบขึ้นมือครับผม search เป็นคืนมาหอนขึ้นมือฮะ ก็ เป็นตัวคืนมาหอนที่ได้มาเป็นตัวของลายเซ็นนะฮะแล้วก็ skill ตัวเริ่มที่หลังฮะจั่วหนึ่งครับผม จังหวะนี้ก็ เท่านี้เลยฮะ8,000 vanguard ครับผม ฝั่ง take ไปฮะ เช็คเป็น heal trigger และผ่าน turn ครับ
ครับเข้า turn ทางฝั่งของแมกโนเลียฮะ แล้วทิ้งหมี ride มาเลยฮะมังกรกระดูกน้ำตาทมินฮะ skill แล้วผม ลง van ฮะขุดออเดอร์หนึ่งใบขึ้นมือฮะต้องเป็น normal order นะครับผม และใช้เลยนะฮะ สำหรับ Arise ครับผม soul blast หนึ่งฮะ ชุบหนึ่งใบบวก5,000ฮะชุบหมีทิ้งไปฮะ หมีอุลตร้าแมน ลงมาบวก5,000ตามมาด้วยพี่สิงห์แพนเดิลป๊อปครับผม โดเกอร์นะฮะ และ ลงคาริสมา boost ให้กับ ตัวของโดเกอร์ฮะ และ 15,000 ไปก่อนฮะแล้วตกมาเป็น heal trigger ครับ ได้รับต่อ1 EA ฮะแล้ว vanguard หวดโจมตีมา no trigger ไม่เข้านะครับผม และอีกข้าง 18,000 ยังเข้าอยู่ครับผมขอ 5,000 ฮะได้การ์ดมาแล้วผ่าน turn เลยครับผม
กลับเข้า turn ทางฝั่งของ ออฟฟิศครับผม เรียกว่าได้ trigger มาช่วยเบรกเกม จังหวะนี้ทิ้งอะไรดีฮะ ทิ้งเป็นเกรดหนึ่งไปครับผม ride มาครับเป็นคิวิเซียครับ ลง rear guard เพิ่มอีกหนึ่งใบครับผม และติดเป็น ตัวของค่ำคืนจันเพนอันว่างเปล่าครับผม soul blast หนึ่งครับ ตอนติดจั่วหนึ่งครับ แล้วก็ตัวของคิวิเซียชี้หนึ่งตัวครับ บวก5,000นะ ก็ชี้ข้างไปครับผม และคูวิเซียหวดข้างครับผม ตัดของอะ เช็คไปไม่มี trigger ฮะและ หวดข้างต่อครับผม เคลียร์ของเล่นฮะ พยายามจะบีบให้เขาใช้มือลงมา ก็ได้ไปครับผม แล้วก็ผ่าน turn ฮะ
เข้า turn ทางฝั่งแมกโนเลียครับผม โดนแซะของเล่นออกหมดแล้วฮะ แต่ยัง เหลือในส่วนของคาริสอยู่ด้านหลังฮะ พร้อมตีปั่นทำ wave ได้อยู่นะฮะ และทิ้ง ride มาครับผม แมกโนเลียฮะ แล้วอาไรส์ครับผม soul blast หนึ่งฮะ ชุบมาเป็นหมิวอุลตร้าแมนฮะ แต่เหมือนจะเปลี่ยนนะครับผม บอกยังก่อนนะฮะแต่ยังก่อน คิดหนักนิดนึงนะฮะ มาเป็นมังกรกระดูกน้ำตาทมิฬฮะ แล้วก็ได้บวก 5,000 จากออเดอร์แล้วก็ความสามารถฮะถ้าเล่นออเดอร์ใน turn นี้ฮะ จะได้บวกอีก 5,000 ฮะตีออก 10,000 นะฮะ เอ้ย 20,000 ฮะขออภัย และ ลงมานะครับผมเป็น อีเรเนียฮะแต่ว่าเหมือนจะไม่กด skill ฮะเพราะมี blast เดียวฮะเก็บไปกดแมกโนเลียฮะแล้วแมกโนเลียหวดเลยครับผม 13,000 ฮะที่ vanguard ได้มาเป็น critical trigger นะครับผม2 drive เข้าฮะ แล้ว drive check มา no trigger ฮะ skill แมกโนเลียฮะ counter blast 1ฮะ แล้วชี้ตัวของคาริสบวก 5,000 ตีแถวหลังได้ฮะเอาข้างตีก่อน 10,000 ฮะได้ intercept มาฮะ ราคาลิสตี 18,000 ฮะ ปล่อยครับผมมองถึงมังกรกระดูกก็ปล่อยฮะแล้วผ่านเธอเลยฮะ
กลับเข้า turn ทางฝั่งของออฟฟิศครับผม รับ dam มาพร้อมใช้เต็มที่แล้ว จังหวะนี้ และเลือกทิ้ง เป็นเกรดหนึ่งไปเหมือนเดิมครับ และ ride มาครับ Cardinal Deus Office ครับผม แล้วก็เทคยืนช่อง van ฮะถ้า โรเป็น Dark Knight หรือ Abyssal Dark Knight ครับบวก5,000 ครับ ติดออเดอร์ใบใหม่ครับ soul blast หนึ่งครับจิ้ม rear แถวหน้า ยิงได้ครับผม แล้วก็ skill ของ Office ครับ counter blast 2ครับ เสก Shadow Army Token 3 ตัวฮะ และลงมาครับกด skill ครับ counter blast 1 soul blast 1ครับ world เป็น Abyssal Dark Knight จั่วการ์ด1ใบครับ และลงเป็นตัวของเกรด3 common นะเป็นตัวตียกแถวฮะ และ หวดตีข้างครับเอาทั้งแถวครับ แล้ว Vanguard หวดครับผม first check ไม่มี second check เป็น draw trigger ครับ พลังข้างครับผมจั่วการ์ด1ใบฮะ ทางฝั่งแมกโนเลียตกไปเป็น draw trigger ฮะ แต่ข้างยังเข้าอยู่ฮะ 35,000 ครับผม และ take ไปไม่มี trigger เป็นอันผ่าน turn ครับผม
กลับเข้า turn ทางฝั่งของแมกโนเลียครับผม คราวนี้บอร์ดเฮี้ยนนะฮะโดน control อย่างเต็มรูปแบบฮะ นี่กำลังคิดวางบอร์ดอยู่นะครับผม take time นิดนึงฮะ เล่นแบบเอาชัวร์นะฮะไม่อยากโดนด่า <laughs> สำหรับหัวหน้าหน่วย3นะฮะแล้ว Persona Ride มาฮะจั่วหนึ่งครับผม บวกหมื่นแถวหน้านะฮะ แล้วมีการเช็คหลุมแบบนี้หรือว่าจะมีใบชุบนะฮะ มีการชนกล้องนิดนึงขออภัยด้วยครับผม แล้วก็ลงมาเป็นยูเรเนียฮะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งฮะ จะได้ชุบนะครับผมเกรด2หรือต่ำกว่าฮะ มาเป็นใครดีฮะมาเป็นโดเกอร์ครับผม และได้บวก 5,000 ฮะโดเกอร์ฮะ แล้วถ้าหากว่ามี unit ครบก็จะได้บวกอีก 5,000 นะฮะอยู่ที่ว่าจะได้แห่หรือเปล่า turn นี้นะครับผม โอ้แล้วถ่ายมาข้างหลังเลยนะผม แล้วมานะผมคาริสฮะลงมาที่หลัง van ฮะ และ call critical trigger ครับผม มาที่แถวหน้า van ฮะเอานะฮะช็อตนี้ เรียกได้ว่าโดน control จนไม่มีของเล่นฮะต้องเอาคีย์มาหวดฮะ 15,000 ที่ van ฮะได้มาเป็น intercept ครับผม อีก 15,000 ฮะ ขอ 5,000 เท่านั้นครับผม ได้เป็น critical trigger เลยฮะ และ Vanguard หัวโจมตีฮะ 23,000 ฮะ drive check มา no trigger ฮะและ critical trigger ครับผม แล้วโยน critical ให้โดเกอร์ฮะ แล้วเหมือนจะโยนพลังให้ด้วยนะครับผม โดเกอร์จะได้ไป 20,000 แล้วฮะบวกไป 20,000 แล้วตกมาเป็น draw เหมือนกันฮะ เหมือนทางฝั่งหัวหน้าหน่วย3ต้องการที่จะ กัก dam นะผมไม่ให้ไปอยู่ที่ ไม่ให้มี dam หงาย2 dam นะครับผม แล้วโดเกอร์หวดโจมตีฮะ 35,000 ครับผม นี่วางเคาน์เตอร์มั่วซั่วอยู่นะขออภัยนะครับผม2คีย์ฮะถ้า take ตรงนี้ก็ จบเกมฮะไม่ยอมนะผม และที่เหลือครับผม อันนี้วางมั่วอีกแล้วฮะ 18,000 ฮะตีตัดเลียครับผม ต้องถามว่ารักหรือเปล่าถ้าหากว่า รักเนี่ยโดนอีกเวฟหนึ่งนะครับผม เรียกได้ว่าตัวตีทั้งแถวที่ของแสลงพอสมควรนะฮะ รักนะกาดมาแล้วโอ้โหกาดต่ออย่างต่อเนื่องฮะแล้วผ่าน turn นะผมรักจริงฮะ
ก็ต้องห่วงนิดนึงครับเป็นตัวช่วยเคลียร์บอร์ดได้ฮะและเข้า turn จั่วครับผม persona ride ครับ จั่วหนึ่งฮะแถวหน้าบวกหมื่นครับผม และ ติดคืนจันเพนอีกหนึ่งใบฮะ soul blast หนึ่งครับจั่วฮะ จังหวะนี้ ขยับโทเค็นขึ้นข้างหน้าอย่างนี้ อย่าบอกนะว่าไปเท่านี้เลยฮะ และเท่านี้จริงครับ Vanguard หวดครับผม take ไปฮะ first check ไม่มี second check ไม่มีฮะ หนึ่ง dam ครับผมไม่มี trigger ฮะ จังหวะนี้ทำยังไงดีครับจะ ตีวัดไปเลยไหมครับหรือว่าจะ เคลียร์ข้างจริงด้วยครับผม มีตีทั้งคอลัมน์ทั้งทีก็ ขอมันๆหน่อยฮะ 38,000 ฮะ ตีข้างทั้งแถวครับ จังหวะนี้ยังไงดีฮะ ตัวของครินี่น่าจะปล่อยอยู่แล้วครับแต่ตัวข้างหลังนี่จะห่วงหรือเปล่าฮะต้องมาดูกันครับและ ห่วงซะด้วยฮะ เก็บตัวตีซะหน่อยครับผม และ 25,000 ตีแวนแล้วกันฮะเลี้ยวเลยฮะ ทางฝั่งแมกโนเลีย take ไปไปยืนที่5 dam ฮะแล้วผ่าน turn ครับผม
เข้า turn ทางฝั่งแมกโนเลียฮะ แล้วทำท่าเหมือนจะ persona ไรฮะแต่ไม่ใช่นะผมมาเป็นอโดแมนทิสฮะ ลงมาครับชี้หนึ่งตัวบวก 5,000 ฮะ โยนให้เลนข้างเลยครับผม แล้วไม่มี persona อย่างนี้ปิดยากนะฮะ ทางฝั่ง ขอย้ายนิดนึงฮะ ย้ายมาให้ตัวของคาริสฮะ ที่อยู่หลัง van ไม่ได้เพอแบบนี้ปิดยากนะฮะ แล้วตัวของโดเกอร์ฮะ มี rear ครบนะผมได้บวก 5,000 ฮะ แล้วขวดโจมตีฮะ เลนซ้ายฮะ take ไป no trigger ฮะ Vanguard หวดมาต่อฮะ ได้เป็น PG ฮะ drive check มาฮะ no trigger และ no trigger ครับผม skill Vanguard ฮะ counter blast 1ฮะชี้บวก 5,000 ตีจากแถวหลังได้ให้คาริสฮะ คาริสตีฮะบวกอีก 5,000 ฮะ โอ้แต่ว่ามี PG ฮะ และเลนขวาอีก1 PG ฮะผม โอ้โห ผ่าน turn ฮะ
เรียกว่า PG แน่ๆนะ ครับเข้า turn และจั่วมา Persona Ride ครับผม จั่วหนึ่งแถวหน้าบวกหมื่นนะและแหมติดรัวๆเลยครับ มีเยอะก็ติดเยอะ soul blast หนึ่งยิงหน้าไปฮะ skill van ครับผม counter blast สองครับเสกโทเค็นสามใบฮะ ก็เสกมาแน่นๆเต็มบอร์ดครับโทเค็นทั้งบอร์ดแล้ว Vanguard หวดเบิ่มๆครับผม 43,000 first check ไม่มี second check คีฮะตอกฝาโลงครับ คี van พลังข้างครับผม และไม่มี trigger ฮะเป็นอันจบเกมครับผมชัยชนะทางฝั่งของออฟฟิศครับ
ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับคู่ show match ระหว่างทางฝั่งแมกโนเลียและออฟฟิศนะครับผมคุณเปอร์เซนิกฮะหลังจาก BT01 มานี่ออฟฟิศได้ของเสริมมาคิดเห็นอย่างไรบ้างครับผม
ก็เรียกได้ว่าตัว deck ของ Office ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ กลับมาเล่นได้จริงๆแล้วฮะ ออเดอร์เพิ่มมาอีกหน้าหนึ่งตอนนี้สามารถใส่ได้สูงสุด 8 ใบครับทำให้ตัวสัดส่วนของออเดอร์มีมากขึ้นครับ แล้วก็เป็นตัวช่วยให้กับตัวของ skill ของ deck Office นะที่จะเน้นว่าแบบเล่นกับตัวความสามารถของ Dark Knight และ Abyssal Dark Knight ครับสามารถเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผม จากที่เห็นได้ว่าจากทางฝั่งของ คุณแบล็กฮูดนะติดรัวๆครับมีเยอะติดเยอะฮะ ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมฮะใบหนึ่งจั่วใบหนึ่งตัดบอร์ดได้ครับผมก็เรียกว่ามีของมาช่วย control ได้มากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของออเดอร์ใบใหม่ครับที่ตัดบอร์ดได้แล้วก็ตัวของ rear guard เองครับอย่างตัวของแจ็คบาเทลที่สามารถตียกคอลัมน์ได้ครับถ้า world ของคุณเป็น Abyssal Dark Knight นั่นเองครับ ก็เรียกว่าเป็นการ ของเสริมที่ออกมาครับทำให้ออฟฟิศกลายเป็น deck จริงๆได้สักทีครับผมหลังจากอยู่กับออเดอร์4ใบมา กันนานแสนนานครับกับตัวของ CP01 ครับผม แล้วทางฝั่งของ แมกโนเลียแล้วครับผมที่ได้รับของเสริมจากตัวของ BT01 เช่นกันนะเป็นยังไงบ้างครับคุณฟรีดีฮะ
ก็เรียกได้ว่า สำหรับตัวเกรดหนึ่งอย่าง Adomantis ที่หลายๆ คนนิยมมาใส่ในแมกโนเลียเนี่ยก็ถือว่าเป็นใบที่ดีเลยนะครับผม เพราะว่ามี skill เมื่อลงมาบนสนามนะครับผมสามารถชี้ 1 ตัวบวก 5,000 นะครับผมและโดยปกติแล้วแมกโนเลีย ในปัจจุบันเนี่ยที่เล่น ride line ซอก้านะครับผมและใส่ตัวของควบแน่นร่างวิญญาณนะครับผมที่จะสามารถทำการชุบได้เนี่ยก็สามารถเล่นคู่กับใบนี้ได้นะฮะโดยที่ชุบขึ้นมาแล้วชี้บวกอีก 5,000 ได้ฮะก็เรียกได้ว่าเป็นใบปั๊มพลังที่ดีนะครับผมเพราะหลายๆทีจะสามารถปัดเศษให้ได้ฮะอย่างในกรณีที่หัวหน้าหน่วย3เอามาเล่นคู่กับตัวของคาริสนะผมที่ปกติแล้วจะตีออก 18,000 นะครับผมจากแถวหลังนะฮะแต่ว่าถ้าได้ตัวของอโดแมนทิสมาช่วยปัดพลังนิดหน่อยฮะก็จะข้ามนะผมถ้าหากอีกฝั่งตกตอนเนี่ยก็จะข้ามตอนมาได้นิดนึงนะผมจะตีออก 23,000 กันเลยทีเดียว นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ปัดเศษ 5,000 ได้ดีเลย 1 ตัวนะครับผมสำหรับอโดแมนทิสนะเป็นทางเลือกที่ดีฮะแต่ว่า ก็ยังไม่มีในส่วนของ การ์ดไปไหนนะผมที่มาช่วยในส่วนของการหา จ่ายค่าคอร์สนะครับผมเพราะว่าแมกโนเลียเนี่ยมีข้อเสียก็คือค่าคอร์สค่อนข้างหนักนะผมไม่ว่าจะทั้ง soul แห้งแล้วก็ counter blast แห้งนะครับผมถึงแม้บางคนเลือกที่จะใส่ออเดอร์ตัวของ มังกรกระดูกนะครับผมเข้ามาใน deck แต่ว่าก็เรียกได้ว่าทำให้เสียทรัพยากรไปเยอะพอสมควร นะครับผม ก็สำหรับแมกโนเลียก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็สำหรับครั้งนี้ก็จะประมาณนี้ฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมฮะแล้วก็ต้องกราบขอบคุณ Membership ของพวกเรานะที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับพวกเรานะผม มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆกราบขอบคุณด้วยครับผม ก็สำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน